ดูชุดไปดิแต่ดูชุดผมอะเท่ อะไรปีใหม่ เฮ้ยจะลากหัว วายูสนุก โอ้โหโอ้โหไปมาจากไหนเนี่ยโอ้โหนี่ฉลามของแท้ เดี๋ยว เอาด้วยอะไรครับโอเค ฉลามปลอม โอ้ฉลามปลอม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
โคตร
สู้อย่างมีสไตล์
ปลอม ฉลามปลอม เกลียดคุณมาก ลงสิ ฉลามปลอมไม่ได้ขายด้วย เจ้ามันมา นี่คือฉลามปลอมโอเค ผู้ฉลามปลอมขี่ยา เอาไปแยะหนังอะไร ไม่ใช่ซีนหรือเปล่า สวัสดีครับฟูทุกคน จะไม่เล่นเกมนะวันนี้ โย โย What the โอ้ยเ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 ยดับเบิลเยดับเบิลเยดับเบิลเย โอ้ no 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 กอกองอกองอ โคตรเบื่อเลยซีนน่าเบื่อ น่าเบื่อจริงๆซีนเนี่ย อ้าวพี่ไป ตัวละ ตัวละวายโยสนมูละ วายโยสนมูฟกไร อายุ เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้หลานกูไม่ยอม ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ โอ้ไม่น่าเหลือเชื่อคุณรัดผม ทำไมคุณไม่ช่วยผม ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ผมไม่คุยเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วไอ้พี่กลับมาดีก่อนเอาเดทไหมเอาเหรียญไปช่วยเพื่อน ใครเลยก่อนใครช่วยเพื่อนได้คนนั้นได้แต้ม ผมช่วยเล่นเร็วกว่าดูนะ ผมช่วยก่อนพี่กะ โอ้พี่เบอร์สองกะอดช่วยเพื่อน ดู แล้วพี่ลาผมทำไมเธอคนเป็นคนอย่างพี่ เป็นคนอย่างเงี้ยชอบด่าคนอื่น รู้ไหมมันหายากรู้ไหมคนมันหายากอะไรเงี้ย เรียนผม แบ่งกันแบ่งกันไหนก็พี่มันก่อนมานี่หน่อยเบอร์สองมานี่ก่อนที่ไปโอเค มาแลกกันลงทุนเทกระดาษ ไปช่วยแง แง แง อ่ะ ไปยืดสกายไอ้นี่ก็สกายพระเจ้าจอร์จเดินมา ที่ไหนเพื่อนที่ไหน โลกแง ความเร็วเหนือแสง โอ้ยเพื่อน เรากำลังไปช่วย เราคือ เจ้าเป็นคาร์บอนใช่ไหม นี่ไหนวะคน เฮ้ยมันขึ้นข้างบนตัวหนึ่งขึ้นข้างบนตัวหนึ่ง อะไรได้มาถูกด้วย เฉิงหลง ฉกหลงเลยช่วยผมด้วย อายยาอาย อายยาบนบนเราควรวันนี้เพื่อนมึงใช้ก่อนเดี๋ยวกูตามฉลามเชิญก่อน คือเรื่อง ที่ลงหนึ่งคน เจอเสร็จแล้วยิงเลย ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งบนล้มหนึ่ง บนแล้วเนี่ยอีกตัวนึงอ่ะ ไอ้พวกเสือเอ้าไปอยู่บนตัวนึง มันชูด้วย บน yes yes บน yes พี่มันมา เดี๋ยวเราเลย
ขอบคุณนะ คิว cooldown อยู่
พี่มัน ไปช่วยหน่อย เดี๋ยวพี่
ขอบคุณนะ
ให้กูนั้นก่อนได้นะ ผมจะออกพี่ปินขอปินก่อนนะ วน ผมขึ้นไปก่อนนะ ไปหน่อย
Double kill.
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวลงไปช่วยลงไปช่วย มันอยู่ไหนพี่ อีกตัวนึงอยู่ไหน มึงไปไหนของมึงเนี่ย อีสัตว์นี่แม่งโอ้โห ซ่าเจอกู ดูกูหนีก่อน
Team Wipeout.
เดี๋ยวสู้ชุบ งั้นชงหลงเด็ดเดี๋ยวค่อยชุบเดี๋ยวพี่เบอร์สี่เดี๋ยวจะรอนะเดี๋ยวน้องก็ชุบเพื่อนกัน เดี๋ยวไปหาเหรียญให้ นี่กูตายแน่นอนเลย ขอชุบพี่เบอร์เอ๊ะชุบนี่ก่อน นี่ชุบนี่ชุบนี่ หาเหรียญก่อนเติมเหรียญน้ำชุบไหม ชุบนะ ชุบ ถึงอย่าตายนะ อย่าตายผมเตะสัจจะ กูขออย่าตายขออย่างเดียวเลย กูขออย่างเดียวอย่าตายกูบอก เฮ้ยมันมีคนอีกพี่หนูลืมบอก มันมีคนอีก เยอะอะพี่ คนแบบเป็นร้อยอะเยอะจะตาย ไปเลยพี่ตรงนี้ไปก่อน ไปไหนตัวนึง ไปไหนอีกวะ อีกตัวนึงหาย มันไปไหนตัวนึงวะ มันก็สองตัวหายตัวนึงอะ พี่เราต้องหา จุด หา แม่ แม่งฉันหลงพี่ฉันหลง
ของอยู่นี่
แม่งไอ้เหี้ยกระสุนจะหมดแล้ว อีกอะไรอะไรพี่เอ้ยอยู่นี่เหรอ เฮ้ยอยู่นี่นี่นี่นะ ไปด้วยเชิญลง คืออะไรที่ก็ไม่ได้ ตายโสดโคตรสนุก
Quadra kill.
อะไรเนี่ย น้องเข้า ตรง เอาไม่ขึ้นเดินทาง ช่องหลอกช่องหลอกเดี๋ยวฉันจะ ใส่เลย ชนมาชนมาชนชนชนมาเฮ้ยเดี๋ยวถึงกูยิงคนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเงียบ มันนี่มันเป็นยังไง จะ
ไปตรงนั้น
เอาตังค์กลางนะ นี่ตัง เรา นี่ S S 7หมดเตะ นี่ทุกคน จะไปไหนไปเลยไปเลยไปเลยไปจุ่ม เลยไปเลยไปเลย ไปเลย เชิญลงเชิญลงเชิญเชิญเชิญลง ไอพี่อยู่ใกล้สุดอะไปช่วยหน่อย ไอพี่อยู่ใกล้ไปเลย ขอโทษนะ คนเล่นโง่ครับ เลยขอบคุณครับ เฮ้ยชนลงดิแหละชนลงชนลงชนชนชนลง เชียบคุณชนลง ชนลงชนลง ครับ ชนลง ต้องเล่นปืนเลยดีครับปืนดีครับ มีคนดีเลยครับ ดับเบิล yes ดับเบิล yes เก็บแล้วก็บิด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 ซ้ายบิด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 หมดปอก มีสปอร์ดีอีกใจคนเดียวแล้วก็บิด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 ซ้ายบิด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  กูจะเฝ้าบอก ของดีเลยเนี่ย โอเคเราเฝ้าวงพี่น้อง ค่อยเก็บของไอ้ดอกหัวควายนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเก็บไอ้ตี ดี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 มาทอง ดับเบิล yes ดับเบิล yes ดับเบิล yes ไม่ฉันหลงเพื่อนเรา เฮ้ยหนูมันวิ่งบอกมันอะ
Team Wipeout.
ตี ยูโรยูโรชอบชอบ
Team Wipeout.